ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และนำปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรนายแพทย์มานัส กัลยาณมิตรจารุวรรณ ประเสริฐธรรม และครอบครัว พิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรวราพร แสงเพชร และครอบครัว กัลยาณมิตรพงศ์ธาดา พรหมมาแบน และครอบครัว พิธีถวายกองบุญคิลานเภสัช ประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรดาวัน กัลยาณมิตรทวีศักดิ์ วงแหวนแก้ว ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรประมวลศิลป์ กัลยาณมิตรโดนัลด์ โฮกแลนด์ กัลยาณมิตรทองสาย รัชพงษ์ และครอบครัว พร้อมด้วยร้านYummy Thai ในการนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญ ก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับฟังปกิณกธรรมจากพระอาจารย์ธีรพงศ์ ธีริสโรด้วยค่ะ จากนั้นได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ด้วยความปลื้มปิติใจและเบิกบานในบุญของยอดกัลยาณมิตร วัดพระธรรมกายฟลอริดาทุกท่านค่ะ